ขายไหมมันขายไม่ได้อย่างนี้โอ้กันนี่มันซื้อมากวมสามพันแล้วมัน
พันหาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
โอ้กัน
เกียร์พวกเจ้าเกียร์ให้ดี
เออ
อะไรเจ้าขาย
เท่าไดขายแล้ววะ เท่าได
หาไม่หาเอาขายเดียวเอา
สามพันห้าบ่เราบ่ซื้อ
ฮะ
ขายจักบาทพ่อเราวะ
ซื้ออยู่พ่อเราซื้ออยู่
เศร้าเจ็ดบ่นี่แขนไปบ่เอาบ่เอามาเอาตัวนี้นะนี่มันแขนดีนี่สิไปตัวเดียวเดี๋ยวนี้
อุ้ย
จอจอจักบาทนี่
เงียบยังว่าตัวนี้เงียบ
เป็นหนึ่งทนอยู่เห็นควายหลายเลยทนอยู่
เฮ้ยบ่ได้ขอขอขอ
ให้พันหาหนึ่ง
ขอไปเถอะขอไปเถอะ
บักบางเดียวสามพันบ่
เสี่ยวสามปัญหาหมองขายเลยเดี๋ยวนี้คนซื้อกวมสามพันหรอกไว้เดี๋ยวสี่ร้อยเดี๋ยวเงินสี่ร้อยเลย
เออ สาม อืม
ไว้ไว้เธอนี้ไม่สื่อสามพันบ่
เออ
ก็เนี่ยนี่ซื้อสามพันบอกแล้ววะ
ว้าย ที่ไปซื้อเขาจะไหนฮะ
สี่พันหาเนี่ย
นี่
พันหาพันหา
ตรงไหนนั่นเงียบ
เอา
เงียบขอไปเงียบขอไปเงียบเอาเอา
ขอไปขอไปไป ไปแล้วนี้นะ
ขอไปได้บ่ให้ได้บ่ให้ได้ราคานี่แปดพันเป็นเหรียญลูกซื้อมาหมื่นหนึ่งสีเลิกทุนขึ้นซื้อมาท้องมาป่านนี้แปดพันพ่อแม่พี่น้องเลย
อืม
สีไปหาใส่บ่ละ
มารถมา
ฮะ
รถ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 
หลุดมาได้ซื้อหมื่นกันสิขายหมื่นหมื่นนี่เมียด่ากันยอม
โอ้ย
สีเฝ้าไปเอายาโรงพยาบาลบ้ามือนี่
เดี๋ยว
ฮะ
ไปไปไป
ฮะเอามาเพีย
ห้าพันห้าพัน
ถ้าเจียวยาไม่ทาข่อยเดี๋ยวข่อยแก้ไปส่งให้ขวัญ
อืม
ฮะบ่ได้บ่ละบ่ได้เอามือเต็มๆเดี๋ยวเอาแล้วทุนขึ้น
หมื่นเต็มเต็มบริษัทอยากได้
บ่ได้พ่อลูกขาดทุน
เพิ่นเพิ่นให้เก่าแล้ว
ลูกก็ขาดพันหนึ่งพ่อจะให้ลูกขาดสองเมียสิไล่หนีพ่อเมียสิไล่หนี
อย่าขายอย่าขาย
ว่าไล่หนีตัวมันดีเลย มันบ่ดีนี่นะมันบ่คือของเก่ายังว่าห่วยหือ
แขกอย่าขายแขก
รับรองว่าบ่ว่าสามหมื่นน้ำก้นคือเขา
แขก
เพิ่นให้เก้าพันแล้วได้ล่ะ
ของเก่ามันเป็นราคาพ่อ
เนาะ
เป็นแต่เป็นนั่นละ
เอาเต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ๆลูกขายไม่ได้ลูกลุบไหมบ่
ลูกรูปว่าซั่น
อืม
บอกชื่อเนาะ
ลุบอีหลีเลยบ่ว่าแบบนี้ไปซื้อที่บ้านเก้าพันก็สิมาปืนยิงถากหูลูกบ่จ้า
เพิ่นให้เก้าพันแล้ว
กะยาเขา
เขาไหนพ่อเจ้านี่
น้ำพันคือต้องตลาด
แม่แม่เท่าไหร่
อ้าวเจอกันแล้วบัดนี้
แต่ที่มาเลยเอาเจ็ดพันเลยบ่บ่
วันเนี้ย เจ็ดพันว่าซั่น
ฮะ
เพิ่นอยากขายแห้งแล้วเอาเปลี่ยนกันไปยังล่ะแลกกันได้บ่นี่แลกกันนี่
มันอยากซื้ออายุเจ็ดพัน ไป
แลกกัน
ว่าเรียกกันผมบอกแล้วขายเนี่ยใช่กันมึงนี่ล่ะ
แล้วแปดพันร้อยหนึ่ง
โอ้ยพอเลย เนี่ยให้เงินมาซ้ำนั่น
เอาเดี๋ยวดิ
เจ็ดพัน
เท่าไหร่บ่ล่ะ
แปดเก้าพันเก้าพัน
เก้าพัน
ก็มันหยัง
เก้าพันซื่อๆ
อุ้ยพอละเอ้ย
คนที่ เอาไหมเอาไหม
ขอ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 เต็มเต็มๆนะพอเด้อ
ขอเต็มเต็ม
โอ้ยมันหลุกดีบ่
เต็มเก้าที
มันหลุกมันหลุกมันหลุกพ่อมันหลุก
ตีปะ
ยอมพ่อยอม
โอ้ยอมเท่ากันที
ลูกยอมพ่อ
เอาไหม
สิไปขายเก้าพันห้า
ลุบลุบโสลุบหาเลยนั่นหาร้อยถือลูกสิถือว่าลูกไปจ้างเซิงหรอกเออหาร้อย
มันสายเสื่องเด้
จ้างสิได้หาร้อยก็ได้เอาหัวมันเข้าไปอยู่ดอก
บักเอ่อ
เออเขาได้หัว
สายเสื่องเด้สายเสื่องเด้หมอบัง
เบ้าแนวแล้วจังว่าเมียมานำ
ลุบได้บ่
เนาะ
ใจของน้ำมันเนี่ย
อ
ยพอหาร้อย
ห้าขอห้าร้อยขอห้าร้อยเก้าพันห้าร้อยเอาไปคือรถ
พอเลี้ยงซื้อลูกเก่า หาร้อยเด้อเอาแล้วไป
เออ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบางว่าขอไปค่าเสื่องในวันสัน
คนบ่คือหำขาดต้องรถกันเลย พี่น้องเอ้ย
บ่
ไม่ห่วยเอา
ต้องให้ได้ถือที่สุด
ต้องให้ได้ถึงที่สุดจังไงมา
เขาเขาเจ้าซื้อถึก
เพราะเพราะได้ให้เมียหน่อยไปเฮ็ดนมพอมื้อนี่กำไร้
โอ กำไรไปให้เมียหน่อยเห็นนมนม
กำไรพอให้เมียหน่อยไปเฮ็ดนม
นมมันหน่อยผมเมียหน่อย
บ่แม่นนมหน่อยได้สิเฮ็ดเพิ่มอีกสองเต้า
โอ้
เป็นสี่เต้าบาดที่นี่
มันสิสนุกกรรมบัดนี่
เว้ยเฮ็ดไปทั้งหลังความ
โอ้
เออสิเฮ็ดไปทั้งหลังอีกสองเต้าใช่นี่
โอ้ เอาไปเฮ็ดนม
เอาไปเฮ็ดนมให้เมียหน่อยไปเฮ็ดนมมื้อนี่
โอ้
กำไรงัวเออสิเฮ็ดเพิ่มเอาดิ
เงินหาเงินให้เมียหน่อยเฮ็ดนม
หาเงินให้เมียหน่อยเฮ็ดนมครับ
โอ้เมียหน่อยมีเจ้าคนเหรอเมียหน่อย
เมียหน่อยทั้งใบเดี๋ยวนี้มีสี่ครับ
โอ้สี่
ครับเซิงกูมือเดี๋ยวนี้
โอ้มันไปบ่ละเสื่องเขา
จะไปไม่ไหวบ่ไหวก็บืนให้มันเหรอพอ
โอ้ ต้องสู้ใครเขาด้วยเนาะ
เอ้ยแต่ว่ามันบ่เป็นของดีดอกปลาซาก็คักละหัน
อ่า
เออ
อันเสื่องไว้ก็
แต่เมียหน่อยไปเฮ็ดนมแต่ได้หากำไรนี่
ลิ้นในใส่บ่ลิ้น
เฮ็ดอีกสองเต้า
ลิ้นในใส่บ่ส่วง
ว่าลิ้นนี่ใส่ประจำครับลิ้นนี่นั่นน้ำเบียร์กันไปแล้วคนแข็งเลยนี่กั้น
โอ ตัวลิ้นนี่ใส่ตลอด
ว่าลิ้นใส่คู่มือเจ้าบ่
บ่ใส่บ่ได้
บ่เลี้ยบ่ได้เจ้าบ่แซ่บ
โอ้
เออต้องเลี้ยคู่มือผม